Nemo Shop บริการ map All Star มีทั้งกด game pass ไอ ดี ไก่เพชรสุดเทพ และยังมีบริการฟาร์ม เอ เอฟ เค อีกด้วยนะ และยังมีบริการ map อื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ สามารถดูได้ที่ Nemo Shop เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนและเดี๋ยววันนี้นะทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมบอกตัวละครนะครับทุกคนที่เป็น สาม ดาวและ สี่ ดาวเนี่ยนะครับทุกคนแบบสุดโหดเลยนะครับทุกคนคือหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อาจจะยังที่ไม่รู้นะครับว่าแบบว่าเอ้ยไอตัวนี้มันมีประโยชน์นะมันสามารถช่วยได้นะเออไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น ห้า ดาวก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเนี่ยผมก็จะลองไปลงให้ดูด้วยนั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์ทุกคนขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go ผมบอกเลยนะครับทุกคนผมเนี่ยได้ลงโซโล่นะครับแล้วก็ได้เอาเซตเนี่ยเออทุกคนไปลงแบบว่าคนเดียวเลยแบบโซโล่เลยนะครับแล้วก็ไปทำเจ้าอุนคิออร่านะครับทุกคน อีโวนั่นเองนะครับก็คือเจ้าอุนคิออร่าเนาะก็คือผมไปทำคนเดียวเลยนะอันนี้ก็โอ้โหบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยมันก็ดีนะมันโกงด้วยนะครับไม่จำเป็นว่าเอ้ยต้องห้าดาวตลอดนะครับเออตัวโหดตลอดนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีตัวที่มัน support และช่วยกันโอเคเดี๋ยวจะเป็นตัวอะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับจะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็ตัวที่ผมใช้เนี่ยนะครับทุกคนก็เลื่อนลงมาเลยสามดาวนะครับทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเจ้าลูเคียนั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวนะผมมีลูเคียอาจจะมีตัวเวลลูเคียเวลขึ้นนะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่นะครับเจ้าลูเคียนี่แล้วมันติดสถานะอะไรด้วยเนี่ยเซนไคนะครับบวก damage สิบนะครับแล้วมันก็มี freeze นะครับทุกคนนี่คือแบบว่า passive ติดตัวเลยโอเคเราใช้นะครับนี่กดใช้ไปเลยนะครับสำหรับเจ้าลูเคีย นะครับแล้วคือผมเนี่ยนะครับก็ตอนที่ไปลงเนี่ยผมได้เอาเจ้าอุนคิออร่าไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นนะครับเป็นเจ้าอุนคิออร่าที่ยังไม่ อีโว นะครับทุกคนเออยังเป็นอุนคิออร่าที่ไม่ อีโว นะแต่คือตอนนี้ผม อีโว ไปแล้วแต่ผมเนี่ยจะลองไปลงให้แล้วก็เดี๋ยวอัพแบบว่า damage เท่ากับตอนที่ผมยังไม่ อีโว เลยนะไม่อัพเกินไปกว่านี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเคไหมนะฮะโอเคต่อไปเป็นเจ้าอีจิโกะนะครับทุกคนสี่ดาวไอ้เจ้าอีจิโกะเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนที่ผมเอาลงนะครับทุกคนก็ damage เนี่ยเกือบเท่าอุนคิออร่าที่แบบยังไม่ อีโว เลยนะเออแล้วเป็นสี่ดาวนะครับเออผมก็เอาไปด้วยนี่เอาไปติดตัวไว้เผื่อเผื่อด้วย <laughs> เอาไปเผื่อนะครับต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้ชื่อมันเหมือนกันนะครับเอออนิเมะเรื่องอะไรนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ตัวนี้ไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย จะเป็นเจ้าโกคูนั่นเองนะแต่ผมตัวผมจะใช้นี่นะหรือใช้ตัวธรรมดานี่ก็ได้เนาะโกคูสี่ดาวก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวต่อไปผมก็เล็งอยู่ว่าจะ อีโว เจ้าโกคูเนาะ เออเป็นใช้นี่ด้วยนะหน้า อีโว ครับเดี๋ยวก็ว่ากันนะในอนาคตแต่ว่าพูดถึงว่าเอาไปเผื่อนะแต่ก็แทบไม่ค่อยได้ใช้นะแต่เอาไปเผื่อนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเออมีตัวแข็งสองตัวนะครับ damage สองตัวนะครับเออแล้วอันนี้แอร์ด้วยนี่ก็แอร์นะครับแล้ว damage ก็ดีด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ไปลองลงให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะครับเออจะไปที่ challenge เนาะเพราะว่าถ้าผมกลับไปลงอุคิออร่าก็น่าจะ ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนผมก็อยากสอนเทคนิคในการลงอุคิออร่าเนาะเออโซโล่นะครับโดยที่แบบว่าไม่ใช้ตัว อีโว เลยแต่ก็ตอนนี้แบบกู อีโว ไปแล้ว <laughs> กู อีโว ไปแล้วนะทำอะไรไม่ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดู challenge นะครับแต่ว่า challenge ด่านใหม่เนี่ยไม่ไหวก็คือด่านไททันนะครับแต่ถ้าเป็นด่านอื่นเนี่ยไหว ดูก่อนนะครับคือผมเนี่ยเวลาลงผมจะลงโหมดอ่าอุ๊ยอันนี้ยังยังยังไม่มานะครับอีกสิบห้านาทีโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูอุคิออร่านะครับว่ามันสามารถลงซ้ำอีกทีได้ไหมนะครับ เออมันลงซ้ำได้ไหมนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนเออแบบว่าอยากลงอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าได้ไหมนะฮะ ปึ๊บ อุ้ยได้นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลงเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเค let's go เลยนะครับมาเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้หรอนะครับเออหรือบางคนอาจจะรู้แล้วแต่คือตอนแรกกูเล่นกูก็ไม่รู้นะผมก็ทดลองเองมาเรื่อยๆเนาะเออนะครับโอเคมานี่นะครับก็เกิดมาตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มนะครับเราจะวางเจ้าลูเคียนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเราอัพเต็มไปเลยนะครับลูเคียปั๊บนะครับเอออัพไปนะครับคือผมเนี่ยจะวางแบบสลับฟันปลาเนาะนี่ประมาณนี้นะครับผมโอเควางไปปึ๊บนะครับเอาแล้วเอาคิออร่านะครับวางไว้ตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะผมอัพเกินหรือเปล่าเอออัพเกินนะครับเดี๋ยวจะแบบว่าเท่าที่นี่หนึ่ง สอง สามเนี่ยประมาณประมาณนี้นะครับ ผมประมาณตอนแรกมัน สามพันหกร้อย นะแต่อันนี้มันเป็น สามพันสองร้อย โอเคอัพ สามพันหกร้อย โอเคประมาณนี้อ่ะให้ สามพันสองร้อย ก็ได้นะครับแล้วก็วางตรงนี้อีกสองตัว หนึ่ง สอง สามโอเคนะครับอัพสามขั้นนะครับอุคิออร่าหนึ่ง สอง สามโอเค skip ไปเลยนะครับ นี่นะครับเออ เดี๋ยวมันก็น่าจะเข้า cutscene นะอันนี้ โอเคเรานี่เห็นไหมเข้า cutscene ด้วยจริงด้วยกูกูเดาถูกนะครับ <laughs> นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราวางนะครับเจ้าตัวนี้นะครับโอเควางไปแล้วอัพเต็มเลยนะครับผมอิจิโกะวางไปด้วยนะครับตัว damage เหมือนกันนะตัวนี้โอเคเราวางไปนะครับแล้วทุกคนต้องคอยแบบว่าลบด้วยนะลบตัวละครนะไม่ใช่ว่าเราเล่นอย่างเดียวนะครับเออเราต้องดูตัวละครเราด้วยนะฮะ โอเคปุ๊บนะครับเราดูปุ๊บปุ๊บเราเราปรับมานะครับผมให้มันเร็วช่วงต้นเกมไม่เฉยนี่นะครับปุ๊บตีไป นี่นะครับเดี๋ยวว่าตัวนี้มันจะปุ๊บ เดี๋ยวคอยดูนะปุ๊บเราจะเห็นไหมติด stun ครับเราลบครับปุ๊บวางลูเคียใหม่อัพลูเคียเต็มนี่ครับเห็นไหม นี่ทุกคนมันจะประมาณนี้นะครับวางยีโกะเพิ่มปุ๊บคือไหวนะครับคือถ้าไม่อีโวก็ไหวผมได้ลองกับตัวแล้วคนดูผมได้ลองกับตัวแล้ววางเพิ่มนะครับวางตัวนี้คือมันจะช่วย slow นะครับผมตัวนี้แต่ลูเคียเหมือนจะแข็งเนาะโอเคลูเคียโดนปุ๊บอ่ะเรามาวางตรงนี้ปุ๊บลบวางปั๊บลูเคียนี้โดนอีกปุ๊บลบวางนี่ครับอย่างนี้ครับ นี่ นี่ครับเอ้ยนี่เห็นไหมอูคิวเราโดนปุ๊บวางใหม่อัพสามขั้นปุ๊บ อันนี้คือที่ผมสามขั้นนี่ไม่ใช่ที่จริงแบบถ้าใครยังไม่อีโวก็อัพสุดนะครับอันนี้ผมแค่สาธิตดูว่าถ้าไม่อีโวเนี่ยก็ไหวนะครับโอเคอุ้ยอันนี้ลูเคียโดนเอ้ยอันนี้อ๋ออิจิโกะปุ๊บมาลบวาง ปุ๊บ นี่เห็นไหมทุกคนเลือดเหลือสิบแล้วนะฮะอุ้ยอันนี้โดนนะครับผมลบ ลบนะครับอิจิโกะวางปุ๊บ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 ตัวนี้วางปั๊บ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 โอเคลูเคียตรงนี้ไม่ถึงแล้วเราลบนะครับ ลบ ปุ๊บลูเคียวางนี้ปุ๊บอัพนี่ฮะปุ๊บโอเคนี่นี่ทุกคนวนไปอย่างนี้นะครับอ่ะโดนอีกแล้วนะครับอุคิวาร่ากู อุคิวาร่ากูโดนแบบว่า โอ้โห ด้วยมันน่าสงสารนะครับโอเค อัพ ปึ๊บอุ้ยอันนี้อัพเกินไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับแต่ถึงไม่อัพถึงก็ไหวนี่นะครับปึ๊บนี่ทุกคน มันไหวนะครับคือเรามีตัวแข็งตัว slow นี่ครับมันไหวนะคนดู เห็นไหมมันไหวนะครับทำเป็นเล่นนะฮะผมบอกเลยมันไหวนะฮะเนี่ยมันมันมันไหวนะครับคนดูเออ story เนี่ยก็อาจจะไหวนะถ้าไม่ลงไอ้นี่นะครับไม่ลงโหมดยากเนาะเอ้ยไอ้นี่เดี๋ยว เอ เอฟ เค ไม่ใช่นะครับเออเฮ้ยอินก็ไม่ใช่กูจะไป challenge โอ้โหอะไรเนี่ยแล้วก็ที่ผมลงนะครับก็คือ ทุกคนผมลงแบบว่า expert ด้วยนะครับเออไอโหมดไอเนี้ย challenge นะผมลง expert นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอีกสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าไอโหมดที่ผมจะเล่นน่ะมันมาหรือเปล่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอ skip ไปอีกสิบนาทีข้างหน้าละกันโอเคไป let's go ก็คือนะครับทุกคนที่ผมรอเมื่อกี้นะฮะก็แบบว่ามันยังไม่มานะครับเออโหมดที่ผมจะเล่นมันไม่มาเลยนะครับเออแต่เอาเป็นว่าโหมดนั้นน่ะที่ผมเล่นนะครับมันไหวนะครับทุกคนในเซตนี้เนาะเออผมก็เลยได้แบบว่า Evo Ukiola มานะครับลองเอาเซตนี้ไปเล่นกันดูทุกคนแล้วก็มาคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างหรือใครที่มีเซตที่ดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับใต้คลิปนี้นะครับทุกคนก็โอเคนะครับก็ คลิปนี้มีประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวในรอบหน้าผมมาสอนอะไรหรือทำอะไรเนี่ยก็ จะได้ไม่พลาดนะครับอย่าลืมกดกันไว้นะครับทุกคนโอเคก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม